สวัสดีครับ คนบนดอย Channel ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็อยู่กับป้าแดงเช่นเดิมเนาะ
วันนี้เราจะทำเมนูอะไรดีเนี่ย
<laughs> อย่าเพิ่งเราไปเที่ยวไหนมานะอาทิตย์ที่แล้ว
ฝาง
ไปฝางบ้านม่อนปิ่นนะไปกิน ไก่งวง
ไหนงวง
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่7 โล
7 โลกว่าครับ กินสะใจกลับมาเกาแดกเลย
7 โลกว่า
เการรับประทานเลย <laughs> ยังไม่ได้เป็นวันวันนะ วันนี้ก็
เป็นโรคเกาห้ามกินไก่
แต่มันอดใจไม่ได้เนาะไก่งวง
มันก็ไก่เหมือนกัน เกาเกาไก่ไก่
วันนั้นนี่ซดน้ำกินโอ้โหปีกมันตุนด้วยนะตรงปีกตรงน่องเลย
ตุ๋นมะนาวดอง
<laughs> อร่อยมากครับ วันนี้เราก็มีแขกพิเศษจะมานี่เป็นใครป๋าอย่าเพิ่งบอกดีกว่า
เหมือน
เป็นแขกพิเศษเลยนะ
เซอร์ไพรส์
มี2-3 ท่าน
วันนี้
วันนี้จะนำเสนอเมนูที่ป๋าแดงทำเป็นประจำ เป็นสูตรง่ายๆ
นึ่
เป็นสูตรง่ายๆสไตล์อีสานนะครับเลยอยากให้
งปลา สูตรโบราณ
ท่านผู้ชมลองไปทำรับประทานดูมันเพราะมันง่าย ง่ายมากเดี๋ยวรอติดตามชมเราง่ายแค่ไหนอันนี้ก็ใจคุณสาไปซื้อป่ามา เอาหนึ่งตัวพอเอาตัวใหญ่ๆโอ้โหคุณสาจัดเลยครับใหญ่แต่
ปลานิลโอ้โห ตัวนี้
<laughs> ตัวนี้ 2 โลกว่า
2 โลปลายเหรอ
2 โลกว่าดูดิ โอ้โหดู
ตัวบักเอฟเลย
ตัวเอฟเลยครับเนาะ
โอ้
อันนี้เปิดกระทำมาให้เรียบร้อยเนาะ
โอเค
เดี๋ยวป๋าจะทำเป็นเมนูอะไรบอกท่านผู้ชมก่อน
นึ่งปลาสูตรอีสานนั่นนะมาเลย้
โอ ยดูความใหญ่ของปลาครับดูเทียบกับมือผมนะ <laughs> ประมาณ 2 โลกว่าเดี๋ยวจะอัปเดตนะเพราะเราไม่ได้ถ่ายคลิป
อันนี้
ตรงห้องครัวของคนบนดอยนี่เหมือนขนาดแล้วเนาะเป็นปีแล้วกันฮะนี่เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูความเปลี่ยนแปลงเพราะป่าแดงเป็นเกษตร
นี่กำ ลังจะทำสวนครัว อันนี้เราก็ปลูกผักบุ้งออร์แกนิก ปลูกโดยไม่มีดินใช้น้ำอย่างเดียว
อ๋อนี่ครับ นี่เกษตรอำเภอมาเองเลยเนี่ย
ใช้ ปุ๋ย AB
อ๋อ
นี่
ปุ๋ย AB คืออะไรฮะ
ปุ๋ย A ปุ๋ย B น่ะไม่รู้ว่าคืออะไร
มีสูตร A สูตร B ปลูกแบบไม่ใช้ดินนะ
อันนี้เป็นตะกร้าที่เหลือใช้แล้วเก็บมาทำ ไม่ต้องเสี่ยงตังค์
เหลือใช้เหลือไปขโมยของแม่มาเนี่ย
อันนี้ก็ไปซื้อร้าน
นี่ครับใช้น้ำ
เหมือนกันอันนี้กำลังปลูกสะระแหน่
เปเปอร์มินต์
สะระแหน่เปปเปอร์มินต์สะระแหน่อันนี้
รู้ทำไมเหี่ยวจังนะ
มันกำลังปลูกไง
อ๋อ
อันนี้กับผักบุ้งออร์แกนิกเหมือนกัน
ยกให้ดูหน่อย
ยกให้ดูหน่อยเอ้า
อ๋อนี่ครับ
นี่ครับดูรากเขาเลย เขาลงมากินปุ๋ย
ชีวิตป่าแดงเนี่ย
AB
มีความสุขมาก วันๆก็
นี่กระถางนึง
ปลูกผักปลูกไม้กินครับ
มาเดินตามทางนี้นี่กระถางนึงกระถางนึง
ตามมาเดี๋ยวป้าแดงพาชมสวนอันนี้ก็ใช่นะครับนี่ ผักบุ้งไฟแดงนะ
อันนี้ เขาเรียกอะไรกะเพราควายใบยี่หร่าเหรอใบยี่หร่า
นี่ป่าแดงปลูกเองกับมือครับ
นี่หอมเปรย์
อ๋อ
อันนี้เป็นกระชาย
ใช้ยางรถยนต์ปลูก
อันนี้เป็นตะไคร้ ตะไคร้
ตะไคร้
อันนี้มะกรูดกำลังเพาะชำไว้อยู่
มะกรูด
อันนี้ก็ ต้นข่าอันนี้ก็ข่ามะละกอ
ไหนมะละกอ
อันนี้ผักแพรว
ผักแพรว
เอาลุงมะละกออีกต้นหนึ่งกำลังปลูก มาตรงนี้
ป๋านี่อะไรมาดูนี่ก่อนดิ
ไหน
อันเนี้ย
อันนี้
อะไรเนี่ย
ไม่รู้
อันนี้มาริโฮน่าดิ
ก็ปลูกไว้งั้นน่ะปลูกเล่นๆไหน
ฮะ เดี๋ยวหันมาดูก่อนดิ ดูคนปลูกจะได้จับถูกคน
<laughs> มารีระนา
มาริโฮน่านะโอ้สุดยอด เดี๋ยวนี้เป็นถูกกฎหมายแล้วครับเนาะปลูกได้ปลูกได้ ตัด คีบตัดอันนี้มันออกหน่อยเนาะ ก็เดี๋ยวจะได้ขยำ เกลือหมักได้แบบสะดวกสะดวกครับเดี๋ยวมันจะปักมือเนาะ มาครับ
เราจะทำการหมักปลาครับตอนแรกเอาเกลือลงก่อน
นี่ครับเกลือ
หมักแล้วไปแช่ตู้เย็นไว้
เกลือมี
เอามือลูบๆลูบๆหน่อย
ตะไคร้นะครับ
แล้วก็กลับข้างมา
มีใบมะกรูด ง่ายๆครับ
หมักเกลืออย่างเดียว
ง่ายๆแต่อร่อย
พรุ่งนี้นึ่ง
ความจริงวันนี้มีอีกหลายเมนูนะแต่ผมทายเจาะอันนี้พิเศษเลยเพราะว่าผมเคยทายเนาะ
ตามด้วย
เดี๋ยวยังมีต้มแซ่บเล้ง
ผงนัวหน่อย
ยังมีปลากระพงนึ่งมะนาวอีกครับ
ผงนัวก็จะหมดแล้ว
ไอ้พวกนั้นจะถ่ายดูแบบคร่าวๆตัวนี้จะ เจาะสุดฝาเลยสมัยโบราณถ้าไม่มีไอ้ตัวนี้ก็ใส่แต่เกลือใช่ไหม
ใส่แต่เกลือ
นวดเกลือ
โอ้ตะไคร้จะยัดท้องมัน
ตะไคร้มาถูเลย
หมักใส่ตู้เย็นไว้
ปกติต้องหมักเท่าไหร่คืนนึง
หมักเป็นคืนเนี่ยมันจะนัวมากแต่ว่าหมักชั่วคราวนี่ก็ได้อยู่ประมาณ 20-30 นาทีได้อยู่
ชั่วโมง2 ชั่วโมงยิ่งเหมาะนะครับ
ตะไคร้ใบมะกรูด
ให้เกลือมันเข้าเนื้อปลาเนี่ยปลาตัวใหญ่ปลามันต้องใช้เกลือเยอะไหม ต้องเพิ่มปริมาณเกลือไหม
เอาตรงท้องยังไม่ใส่เลย
อัด เกลือเข้าท้องด้วยครับมันแทรกซึมนะ ใบมะกรูด ขยี้ขยี้ขยำหน่อยขยี้อย่าง
ยัดปากเข้ามา
โอ้โห คำใหญ่ไปไหมเนะ ป๋าโอ้โห เอาละป่าจะแก้นละ โอ้โห ยัดเข้าไปได้จริงๆครับ หอมเลยนะหัวมันเนี่ยนะ
หอมเลย ความหอมเอาละ ข้างล่างนี่เป็นน้ำเกลือนะ
เมนูบ้านๆครับแต่อร่อยครับ
แค่นี้หมักปลาไม่มีอะไร แต่ถ้าเป็น
ข้าวเหนียวอ่ะเอามาทำไม
สูตรโบราณก็ใส่ข้าวเหนียวไว้ด้วยก็ได้
อ้าว ป๋าจะลืมข้าวเหนียวละ พอไปพอมายังเนี่ยปลาส้มเลย มีข้าวเหนียวด้วย มันจะนัวเหรอ
มันจะทำให้รสนัว
อ๋อ
ข้าวเหนียวเนี่ยทำให้รสนัว
ต้องยัดท้องกันไหม แน่นอนนะครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย ยัดเข้าไปนิดหน่อยมีตะไคร้ใบแมงลักรองจานหน่อย เพื่อจะเกิดความหอม
ป๋าบอกต้องให้มันรอให้มันน้ำเดือดก่อน
น้ำเดือดปลาจะไม่ได้คาวตอนนี้ยกปลาใส่โอเค
อ๋อ ปลาจะได้สู้ซ่า
โอเคพอแล้ว
ไอ้ท่านก็ก่อยวางเนอะเตาแก๊สกันน้อยนี่
ตอนนี้ก็ปิด ฝาไว้ก่อน
ฝาก่อนนึ่งปลาก่อนนอก
ปิดฝาต้องปิดแบบนี้
มีผักอะไรบ้างป๋า มีมะเขือมี
มีผักกาดขาวมีมะเขือมี ผักกาดอะไรอ่ะผักกาดทางเหนือเขาหน่อยผักกาดดอก มีมะเขือมีผักอะไรก็นึ่งได้
ใส่เข้าไป นะครับตอนนี้ฝาแดงกำลังจะทำ น้ำจิ้มแจ่วปลานึ่งมีอะไรบ้างป๋า
มีหอม มีหอมมีกระเทียมมีพริกแดง แล้วก็นำไปตำ
ตำอะไรนำมาคั่ว
นำมาคั่วก่อนแล้วก็นำ
เอาคั่วก่อน
คั่วแล้วเอาไปตำไง
ค่อยไปตำ
สูตรแจ่วอีสาน สูตรแจ่วอีสาน เอายัง
เอาแล้วมา
คั่วเสร็จแล้วคั่วไฟอ่อนไม่ให้ไหม้ไม่ให้ดำนะให้หอม
แล้วหอมๆเลยเนาะนี่
แล้วก็ลงมา
สูตรแจ่วอีสาน
โอ้ยกระเด็น
โอ้โห ครับตำครึ่งหนึ่งเอาทิ้งครึ่งหนึ่งครับสูตรป๋าของเรา เอาแบบนี้ไม่ได้แล้วเนี่ย
ตำเลย ถ่ายไปด้วยตำไปด้วยเดี๋ยวแบบว่าน้ำมะขามเปียก
แล้วใครจะเอาช้อนคนให้อ่ะ เอาละครับเป็นตากล้องเป็นตึงเชฟแล้วมันนี่ ครับป๋ากลับมาแล้ว
ผงนัวไปหน่อย
อ๋อ
ก็ลงไป
ใส่น้อยอร่อยน้อย <laughs> จะอร่อยน้อยก็พอแล้วไม่ต้องอร่อยเยอะ
น้ำปลา1 ช้อนโต๊ะ
เดี๋ยวล้ำไป ใส่แต่พอดีนะครับ
ครับ
น้ำปลา
อันนี้ น้ำปลาร้าต้ม
น้ำปลาร้าครับ
แจ่วอีสานขาดไม่ได้คือปลาร้า
น้ำแร่ธาตุปลาโอเนาะ <laughs>
สัก3 ช้อน
อันนี้น้ำแร่
ตามด้วยหอมผักชี
น้ำแร่ต้ม สีสันน่ากินมากป๋า
เข้ากันแล้วก็ เราใช้น้ำมะขามเปียกแทนมะนาว เพราะมะนาวมันจะเปรี้ยวแหลมอันนี้มันจะออกรสเปรี้ยวหวาน
แล้วแต่ชอบเนาะ
ๆน้ำมะขามเปียกสัก2 ช้อนครับ
โอ้โห
2 ช้อนโอเค
เหมือนแจ่วพริกสดใช่ไหมป๋า แต่มันมีอีกสูตรหนึ่งแจ่วพริกแห้งพริกขั่วเนาะ
แล้วตามด้วยน้ำอุ่นที่เราต้ม
นี่น้ำแร่
น้ำร้อน
ที่เราไปต้มไว้
น้ำอุ่น
เราใช้ของดีเลย
สักหน่อยเพื่อให้เป็นน้ำเพื่อจะกิน เพื่อให้น้ำจิ้มมัน ออกรสชาติ
เสร็จแล้วครับ ชิมรสก่อน ปึ๊บ เป็นไงฮะ
ลองชิมไปดิ ลองแตะไปดิ
<laughs> เดี๋ยวตากล้องชิมก่อน โอ้โห สุดยอด
แหลมเลยไหม
อร่อยมากอร่อยมากครับ อร่อยละ โอ้โห ป๋าจะไปเสิร์ฟ
ปลาอีสาน
นึ่งปลาอีสานนะครับ
กดค้างไว้
ตอนนี้
กดตัวปลดล็อกค้างไว้
แขก VIP ทุกท่านก็มาแล้วนะครับ
แล้วสามารถ
เอาสวัสดีท่านนั่น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 นี่พี่กบเคโล หรือว่าท่านพี่กบของเรานะ มากับผบ.สูงลิ่วฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับปลานิลตัวใหญ่เรา ปลานี้2 โลกว่าครับ น้ำจิ้มแจ่วสูตรอีสาน นะครับ
อันนี้สูตรอีสาน
สับปะรดหวานๆครับจากสวนคนบนดอยแซบเล้งภูเขาไฟมาแล้ว แซบเล้งแสบสันนะครับนี่อันนี้ปลานึ่งสูตรปลาแดงนะนี่ ใส่มือหน่อย
นี่ปลา
อันนี้แบบนึ่งสูตรอีสานนะป่านะสูตรอีสานตัวใหญ่ๆ2 โลเลย
ปลากระพงนึ่งมะนาว
เขาเรียกว่านึ่งอะไรอ่ะ
แล้วก็ผักนึ่ง
ฮะ
อันนี้กระพงนึ่งมะนาวนะ
ก็
นี่ เมนูอื่นผมไม่ได้ถ่ายนะผมถ่ายจอตัวนี้อันเดียว
จิ้ม อันนี้ก็ได้นู้นก็ได้แล้วแต่
นะครับ เชิญท่านหนูทดลองฮะ
คุณนายลองชิมดูก่อนเดี๋ยว
ค่ะ
เป็นหนูทดลองก่อน
จะชิมเล้งดูก่อน
เล้งนี่โอ้โหเดี๋ยว้สีสันดีมากเลย
โอ น่ากินจังเลยค่ะ สีสัน ไม่ชอบเล้งมาก
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมเลย
มากินด้วยกันค่ะ
ครับนี่
เป็นไงครับเป็นไงครับ
สุดยอดค่ะ
อย่างนี้สิ
นี่ ระดับเชฟแต๋วชิมนี่ไม่ธรรมดานะฮะ
เชื่อไหมครับ
อันนี้เปิดก็เป็นเชฟเหมือนกันนะ
เป็นคนที่ชอบ
เราไปเดินทางไปค้นหาเล้งที่อร่อยทั่วประเทศไทยมาแล้ว
ครับ
สรุปว่า มาตายที่เนี่ยอร่อยที่สุด
อร่อยมากอร่อยมาก
นี่ครับ สุพรรษา สุพรรษาร้อยแล้ว ร้อยเข้าใจร้อยแล้ว
สุดยอดลอยแล้วสุพรรษา
ครับผม
มันล้นจาน
สุพรรษาร้อยแล้วโด
ผมเอาเล้งมาแทะชิ้นหนึ่งแล้ว
เขาบอกอร่อย
อร่อยจริง
โอ้โหป๋าเอาชิ้นเล็กๆกันเนาะ
เขา
อร่อยจริง
เลี้ยงให้มันจุใจมันชิ้นมันใหญ่นี่นะ
จูใจชิ้นใหญ่เอาป๋าชิมให้ดูเร็ว
ชิ้นเดียวก็คงจะอิ่มแล้วมั้งป๋าชิ้นนั้นน่ะ
โอ้โห ชิม
ครับ
เป็น
เล้งอ้าว
อื
อร่อย
อร่อย
ได้เลยครับ
นึ่งปลา
แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วสูตรอีสานครับ นี
นี่นะครับ
่
น้ำจิ้มแจ่วด้วยนี่มั้ง
น้ำจิ้มแจ่วนี่ครับตามไปเลย
จิ้มแจ่ว
นี่ครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้นะตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ฮะ ตามไปเลยฮะ
นี่ครับ เวลาผมใส่ปากให้ทำเอฟเฟกต์ใส่ด้วยนะ
ได้ครับเอาแบบสองควาบสามควาบก็ได้ครับ
อะไรเงี้ย เลยครับ
เดี๋ยวเอามาให้ใหม่
สุดยอดคำนี้อย่างขนาดนี้ยังไม่ได้ชิมเลยนะครับ เราถ้าชิมแล้วจะขนาดไหนนี่สูตรของป๋าแดงนะ
ใช่ครับ
ครับผมขออนุญาตนะครับ
ลองดูลองดู
ไม่เคยหมูฮ้อง
หมูฮ้องมาแล้วครับตอนนี้
นี่ สุดยอดถ้ามีข้าวเหนียวจ้ำเลยเนาะ เลยกินข้าวหุงก็ได้เนาะ โอ้โหแล้ว นี่ครับ
หมูฮ้องมาแล้วครับ
ต่อไปครับหมูฮ้อง
ชิ้นใหญ่ๆนะครับ
ชิ้นใหญ่
โอ้โหหมูฮ้องหมูฮ้องเหรอ
ค่ะ
เหมือนหมูพะโล้บ้านเราไหม
นอนมาฝนตกไหมครับพี่
อร่อย
ไม่ตกนะ
มันต่างจากหมูพะโล้ยังไง
หอม
ไม่เจอเลยแต่ว่า
มันจะหอมกว่าไหมหรือว่าไง
คล้ายหมูพะโล้
มันตกหนักมาก
หอม
เรามามันกินแล้วครับ
หมูฮ้องครับสูตรเจ๊แต๋วครับ นี่ เคล็ดลับความอร่อยจากเมืองใต้ครับมา
เซมหมูพะโล้นะแต่ว่าอร่อยหอม
มันหอมไปอีกแบบหนึ่ง อธิบายไม่ถูก
เขาตุ๋นได้ที่อ่ะ ยุ่ยไหมยุ่ย
มันปุ้ยปุ้ยกุ้ยปุ้ยนุ่ยนุ่ยอะไรไม่รู้ อร่อยมากนี่คือดู วิว อันมืดมิดแต่สวยงามนะครับ
วันนี้ดอยตุงยังมีไฟให้มามือทึก
ดอยตุงไฟดับกับมันติดอยู่ล้อนั่นนะโอเคเราเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ